ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อไปเขาจะได้ฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องธรรมะวันพ่อโดยพระครูศรีวิรุฬหกิจ วัดอมรคีรีกรุงเทพมหานคร
ขอถวายความนอบน้อมบูชา ต่อพระรัตนตรัย อันเป็นที่เคารพบูชาสูงสุด ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอความเจริญสุขและความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้รายการปาฐกถาธรรม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ก็มาพบปะกับญาติโยม เพื่อได้มอบข้อคิดธรรมะ ให้แก่ญาติโยม เพื่อเป็น เครื่องเจริญธรรมเจริญใจเจริญศรัทธาประสาทะ และสัมมาปฏิบัติของญาติโยมให้ยิ่งขึ้นไป ก็สำหรับ ในโอกาสวันนี้ ก็เป็นโอกาส ที่เป็นวันมงคล ที่สำคัญของชาวพุทธชาวไทย เนื่องจากว่า ในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งก็เรียกว่า ตรงกับวันที่ห้า ธันวาคม ของทุกปี เดิมนั้น เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และนอกจากนั้น ต่อมาทางภาครัฐได้ประกาศ ให้เป็นวันพ่อแห่งชาติมาจวบจนปัจจุบัน และได้ประกาศให้วันนี้เป็นวัน ชาติไทย เป็นวันชาติไทย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็จะเห็นว่า ในวันชาติไทยเช่นนี้ ที่ได้เวียนมาบรรจบ ครบอีกวาระ ของปีนี้เนี่ย ก็รวมทั้งวันพ่อรวมทั้งวันคล้ายวัน พระราชสมภพ ของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า เราท่านทั้งหลายทั้ง ฝ่ายพระพุทธศาสนา ทั้งฝ่ายภาครัฐ ทั้งฝ่าย เอกชนก็คือภาคประชาสังคมญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นตามสมควร ตามความเหมาะสม แต่ในวันนี้ อาตมาภาพก็จะขอพูดถึง วันพ่อแห่งชาติ ซึ่งก็วันพ่อแห่งชาตินั้น ก็มีการกำหนดขึ้นมา วันพ่อแห่งชาตินี้เนี่ย เราท่านทั้งหลายก็คงจะรู้ ว่าเป็นการที่ ให้เราท่านทั้งหลายได้ระลึกนึกถึง ความสำคัญของความเป็นพ่อ หรือความสำคัญของ พ่อผู้ให้ กำเนิด ซึ่งเป็น พระอรหันต์ของลูก เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย มาระลึกนึกถึงพระคุณพ่อ ซึ่งก็ ในทางพระพุทธศาสนานั้นเนี่ย ก็เรียกว่าการที่ เรา จะเป็นมนุษย์เกิดมาได้มีตัวมีตนเนี่ย ก็ต้องมีพ่อ ผู้บังเกิดเกล้า ให้เรานั้นได้เกิดมาในโลกนี้ เพราะฉะนั้น กุลบุตรชายหญิงทั้งหลาย เมื่อพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดบำรุงเลี้ยง จนลูกของตนนั้น ได้เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ซึ่งก็ ถือว่า พ่อแม่นั้น ท่านกล่าวว่าเป็นทั้ง พระอรหันต์ของลูก เป็นทั้ง พระพรหมของลูกเป็นทั้งเทวดาของลูก เป็นทั้ง ครูบาอาจารย์ของลูก เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็จึงชื่อว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณอันหาที่สุดมิได้ ท่านจึงกล่าวไว้ว่า กุลบุตรหญิงชายทั้งหลายเมื่อได้รับการปฏิบัติ ดูแล จากบิดามารดา ก็จะต้องรู้จักตอบแทนคุณบิดามารดาด้วยวิธีห้าอย่าง คือหากบุตร หรือกุลบุตรกุลธิดาปฏิบัติมารดาบิดาพร้อมด้วยองค์ห้า หรือวิธีการห้าอย่าง จึงจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติบูชาต่อบิดามารดา เพื่อให้พ้นจากทุกข์ที่แท้จริง นั่นคืออะไร การที่บุตรนั้น มีโอกาสที่จะตอบแทนบิดามารดา โดยนำพาบิดามารดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้เป็นผู้มีศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ผู้ไม่มีศีล ให้เป็นผู้มีศีล รักษาศีลได้ปฏิบัติตนตามศีล จะศีลห้าหรือศีลแปดในทางพุทธศาสนา ให้เป็นผู้ที่ไม่ชอบฟังธรรม ให้เป็นผู้แสวงหาการฟังธรรม เพื่อความเป็นพหูสูตร เพื่อการเกิดปัญญาตามหลักในทางพุทธศาสนา จากผู้ที่ไม่เคยบริจาคหรือทำบุญช่วยเหลือสงเคราะห์หรือทำบุญอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ก็ให้เป็นผู้ที่รู้จักบริจาคช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้คนในสังคม และอุปถัมภ์บำรุง พระพุทธศาสนาด้วยปัจจัยสี่ ต่อภิกษุสงฆ์สามเณร และประการที่ห้า จากผู้ที่ ไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจ ทั้งทางโลกและทางธรรม โดยเฉพาะทางธรรม ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ให้รู้จักการเว้นจากความชั่วทั้งปวง ให้รู้จักการทำแต่ความดี ให้รู้จักทำจิตใจให้หมดจดผ่องใส ให้รู้จักการขจัดอาสวะกิเลส เพื่อถึงความดับทุกข์เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ให้เป็นผู้เข้าถึง ความรู้ความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ นี่คือการตอบแทนที่ประกอบด้วยองค์ห้า ในทางพระพุทธศาสนา ดังนั้น บุตรและธิดาที่มีโอกาสได้ตอบแทนเช่นนี้เนี่ย ญาติโยมก็จะเห็นว่า ในมงคลสูตร ข้อที่สิบเอ็ดว่าด้วยการบำรุงบิดามารดานั้นเนี่ย ท่านได้กล่าวไว้ว่าบุคคลใดหญิงชายที่เกิดมา ได้ปฏิบัติมารดาบิดาให้เป็นสุข จัดเป็นมงคลอันประเสริฐ ถามว่าบุคคลใดเรียกว่าบิดามารดา นั่นก็คือ หญิงใดที่เป็นที่อาศัยของสัตว์โลก ให้บังเกิดหรือให้สัตว์เหล่านั้นเกิด ขึ้นมาในโลก หญิงนั้นเรียกว่ามารดา ส่วนชายใดยังสัตว์ให้บังเกิดหรือให้สัตว์นั้น เกิดขึ้นเจริญขึ้นในโลก ชายนั้นเรียกว่าบิดา ท่านกล่าวกันว่าต้นไม้ที่ได้รับการดูแลให้น้ำให้ปุ๋ย บำรุงลำต้นจนสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลาแล้ว ไม่ออกดอกออกผล เขาก็มักจะโค่นกันทิ้ง เพราะว่าการปลูกต้นไม้ก็หวังที่จะให้ได้ร่มได้เงา ได้ดอกได้ผล ได้อาศัยต้นไม้นั้นไม่ว่าจะอยู่ร่มเงาเย็นสบาย หรืออาศัยค้าขายด้วยดอกด้วยผลเหล่านั้น เมื่อไม่ได้ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมก็มักจะโค่นกันทิ้ง ข้อนี้ฉันใด ท่านก็มักจะเปรียบกันด้วยการเลี้ยงดูบุตรให้เจริญเติบโตกันขึ้นมา เพราะเรานั้นมนุษย์ เป็นผู้ที่ไม่สามารถ จะโตขึ้นได้ด้วยลำพังตนเอง ต้องอาศัยการเลี้ยงดู เกิดมาแล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นตาย ตาย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องอาศัยผู้เป็นพ่อเป็นแม่นั่นแหละ คอยฟูมฟักทนุถนอมเลี้ยงดูให้เจริญเติบโตขึ้นมา รู้จักที่จะดูดนมรู้จักที่จะลืมตารู้จักที่จะมอง รู้จักที่จะดิ้นจะขยับรู้จักที่จะก้าวจะเดินจะกินจะดื่มจะนอน จะพูดจะคิด จะทำอะไรก็ต้องอาศัยการ ประคับประคอง ฝึกฝน ให้บุตร ธิดาของตนนั้น เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นมนุษย์ที่ปกติ และมีความสุข แม้จะรู้ว่าโตขึ้นมาอาจจะไม่ปกติ แต่ด้วยหัวจิตหัวใจของความเป็นพ่อเป็นแม่นั้น ญาติโยมก็จะเห็นว่า ย่อมไม่ทำร้ายไม่ทอดทิ้งลูกหลาน ก็ต้องดูแล ตนเองจะอดอดอยากอยากอย่างไร ก็ต้องยอมให้ลูกนั้น ได้อิ่ม ท้องได้หลับสบาย ได้เรียนหนังสือ ดังนั้น นี่คือ ความเมตตากรุณา ที่เป็นหัวใจแห่งพระพรหม ก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นคุณสมบัติของพ่อของแม่ ในความเป็นพระอรหันต์ ก็เรียกว่าในฐานะแห่งพระอรหันต์ชื่อว่าเป็นปูชนียบุคคลของลูก บุคคลผู้ควรแก่การบูชาของลูก คือพระอรหันต์ในบ้าน เราต้องกราบต้องไหว้ต้องเคารพต้องกตัญญูต้องตอบแทน แม้ว่าท่านจะไม่เข้าใจสิ่งใด ในยุคสมัยและการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันเราก็ต้องค่อยๆบอกค่อยๆกล่าวให้ท่านรู้และเข้าใจ เพราะ ในช่วงยามที่เราโตขึ้นมาเนี่ย เรายังพูดไม่ได้ ท่านยังอดทน อดกลั้น ที่จะฟูมฟัก สอนเราทุกสิ่งทุกอย่างได้ ด้วยความอดทนอดกลั้น ดึกดื่นค่ำคืนตื่นกี่โมงก็ต้องตื่นถ้าลูกร้อง ถ้าลูกงอแง ถ้างอแงทั้งคืนก็ไม่ต้องหลับทั้งคืน ท่านก็อดทนทำได้ นั่นเป็นความรักของพ่อของแม่ ที่ควรแก่การบูชาควรแก่การยกย่อง ไม่ด่าไม่ว่าไม่นินทา ไม่ทำให้ท่านต้องมานั่งเศร้าโศกเสียใจ นี่เป็นสิ่งที่เราควรกระทำ โดยฐานะของความเป็นลูก จึงที่จะสมควรให้ท่านนั้น ไม่ต้องโค่นทิ้งเหมือนต้นไม้ที่ไร้ประโยชน์ เราก็ต้องสร้างตนเองให้เป็นประโยชน์ด้วย ทำตัวเองให้เป็นที่ศรัทธา บุตรธิดาควรทำตัวเองให้เป็นที่ศรัทธา ให้เป็นที่รักให้เป็นที่น่าเอ็นดู ให้เป็นที่เชิดชูชื่นใจ ของบิดามารดา ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ท่านก็ เปรียบได้ กับเรื่องการโค่นต้นไม้ที่ไร้ประโยชน์ทิ้งนั้น ก็เปรียบได้กับคนที่ได้รับการเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ แต่ก็ไม่ยอมตอบแทนคุณพ่อแม่ ถือว่าเป็นคนที่เรียกว่าไม่รู้จักคุณคน นะไม่รู้จักบุญคุณคน ดังนั้นการไม่รู้จักบุญคุณคนนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ว่าชาติใดเชื้อชาติใดศาสนาใด ก็ยอมรับไม่ได้ ยอมรับไม่ได้เพราะทุกเชื้อชาติทุกศาสนาสอน ให้รู้จักตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ญาติโยมลองพิจารณาเถอะ การตอบแทนคุณเนี่ย แม้กระทั่งธรรมชาติเราก็ต้องตอบแทนคุณ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง ที่เขา เฝ้าบ้าน ที่เขาทำให้เราสุขใจที่เขาทำให้ เรานั้น ได้มีเพื่อน ได้มีความ สุขใจไม่เหงานี่ ก็ยังรู้สึกว่าเราต้องดูแลเราต้องตอบแทน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็ต้องตอบแทน พระคุณอื่นๆเวลาทำอะไรเห็นไหม ต่างชาติก็มักจะมีให้ทิปให้ทิป การให้ทิปก็เหมือนหนึ่งว่า ได้ตอบแทนคุณกันไปแล้ว ไม่ติดหนี้บุญคุณกันละ พบกันครั้งหน้าหรือว่าร่วมงานกันครั้งหน้าคุณจะมาทวงถามบุญคุณจากฉันไม่ได้แล้วเพราะฉันตอบแทนไปแล้ว ฉันให้ไปแล้ว นี่ก็เรียกว่าไม่ติดค้างหนี้บุญคุณกันและกัน การให้ทิปเขามีนิยามแบบนั้นนะ แต่ว่าในบ้านเรานั้น เมืองไทยของเรานั้นชาวพุทธของเรานั้นการตอบแทนคุณก็คือ เริ่มต้นจากการขอบคุณ เริ่มต้นจากการรู้จักบุญคุณ สำนึกในบุญคุณ แล้วก็มีโอกาสก็ตอบแทน มีโอกาสก็ตอบแทน การตอบแทนนั้นก็คงจะมีหลากหลาย ดังที่กล่าวมาแล้ว ก็ส่วนหนึ่ง และอีกหลายๆส่วน ที่หลายท่านนั้นก็อาจจะคิดว่าการกระทำเช่นนี้คือการตอบแทน แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็อย่าลืมที่จะสื่อสาร ให้กับ ผู้มีพระคุณของเรานั้น ได้รับรู้รับทราบ เพราะว่าการที่เรานั้น คิดกันว่าเออ พ่อของเราคงจะรู้นะแม่ของเราคงจะรู้คงจะเข้าใจ บางทีบางครั้งเราคิดเอาเอง เมื่อเราคิดเอาเองแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้ฟังเสียง ของท่าน อาจจะโทรคุยกันทุกวัน แต่ว่าการคุยกันเหล่านั้นเนี่ยคุยแค่ผ่านไปผ่านไป ไม่ได้ใส่ใจว่าท่านคิดอย่างไรท่านรู้สึกอย่างไร ท่านเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เราไม่ ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปคิดตรงนั้น ก็แค่คุยผ่านไปผ่านไปทุกวันแต่ก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ติดต่อไม่สื่อสารกันเลย ฉะนั้นการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันก็เป็นการ สร้างความสัมพันธ์อันดีให้ท่านรู้สึกว่าเราไม่ลืม ผู้มีพระคุณของเราเหล่านั้น แล้วก็จะทำอะไรก็ให้บอกให้กล่าวให้ท่านได้รับรู้รับทราบ โดยเฉพาะ ภาษา ที่แฝงเร้นอยู่กับคำพูด ความรู้สึกที่แฝงเร้นอยู่กับคำพูดหรือพฤติกรรมการกระทำของพ่อแม่เอ๊ะคำพูดอย่างนี้ท่านโกรธเราหรือเปล่าคำพูดอย่างนี้ท่านงอนเราหรือเปล่าคำพูดอย่างนี้ท่านน้อยใจไหม ท่านจะเข้าใจไหม อันนี้ต้องสังเกต ในความเป็นผู้มีพระคุณโดยเฉพาะผู้สูงวัย พ่อแม่ของเราที่สูงวัยเนี่ยความสูงวัย ทำให้คิดเยอะ ทำให้คิด ในสิ่งที่เรียกว่า เหมือนหนึ่งว่ากลัว กลัวจะต้องอยู่โดดเดี่ยวกลัวจะต้องถูกทอดทิ้ง กลัวที่จะต้อง เหงา ว้าเหว อยู่เพียงลำพังเพราะบางคนบางท่านพ่อแม่นั้นที่มีชีวิตคู่อยู่ร่วมกันมา ท่านจากไปเสียท่านหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ต้องอยู่คนเดียว นี่ความเหงาความว้าเหวที่ ต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง สิ่งเหล่านี้เนี่ย ท่านอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือท่านอาจจะอยู่ในบ้านในกรุงเทพในภาคกลางในตัวเมือง ก็แล้วแต่แต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ต้องประเมินถึงความรู้สึกของท่านเพื่อที่เรานั้นจะได้เข้าไปดูแล จริงๆใช้เวลาไม่มากไม่มายในการที่จะโทรหาสอบถามถามไถ่เป็นยังไงกินข้าวกินปลาหรือยัง ต้องการอะไรไหม เพราะยุคสมัยปัจจุบันอาจจะต้องอธิบายให้ท่านได้รับรู้รับทราบว่า เออเรางานหนักขนาดไหนแบบไหนอย่างไร เราไปไม่ได้เพราะอะไรอธิบายให้ท่านได้รับรู้ แล้วก็ เมื่อมีโอกาสเมื่อไหร่ก็อาจจะต้อง ไปเยี่ยมท่านบ้าง แต่ในระหว่างที่ไม่ได้ไปก็ต้องใช้โทรศัพท์ เพราะต้องอย่าลืมว่าเวลาเราคุยกับคนอื่นเนี่ยคุยได้นานนาน แต่ทำไมเวลาจะคุยกับพ่อกับแม่ทำไมรู้สึกว่าไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร อืม อย่าไปคิดอย่างนั้น อย่าไปคิดอย่างนั้นถ้าเราจะคุยด้วยความรู้สึก ในบทบาทของความเป็นลูกจริงๆ อาตมาคิดว่า ก็ต้องมีเรื่องคุยจนได้นั่นแหละ คุยเพื่อให้ท่านรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ บางทีเราไปคิดว่าแหมคุยโทรไปทีไรก็มีแต่มาบ่นเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ฟัง อย่างโน้นอย่างนี้ แต่ญาติโยมต้อง พิจารณาดีๆด้วยโยนิโสมนสิการว่าที่ท่านบ่น อย่างนั้น ที่ท่านพูดอย่างนี้ ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงด้วยความห่วงใย ด้วยความกังวลหรือด้วยความกลัว แล้วเราจะเข้าไปดูแลความรู้สึกเหล่านั้นได้อย่างไรบ้าง เราเติบโตมาด้วยวัฒนธรรมยุคใหม่ เราจะอาศัยวัฒนธรรมยุคใหม่นี้ ที่โลกก้าวล้ำนำยุคเนี่ย ไปดูแลความรู้สึกของผู้มีพระคุณที่เรียกว่า คุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายายของเราได้อย่างไร อันนี้เราก็ต้องคิด ต้องพิจารณา เพื่อที่จะเติมเต็มช่องว่างเหล่านั้น ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ถามว่าทำไม ทางสังคมไทยไม่ส่งเสริมบ้านพักคนชราให้มีเต็มบ้านเต็มเมือง นั่นก็เพราะว่า สังคมไทยนั้น มีความปรารถนาหรือคาดหวังกันว่า สังคมไทยเราจะไม่ทอดทิ้งผู้สูงอายุ เราจะไม่ทอดทิ้งพ่อแม่ผู้มีพระคุณ เพราะเมื่อใดก็ตามที่มีการทอดทิ้งพ่อแม่ผู้มีพระคุณแล้วนี่ ถือว่าสังคมนั้นเสื่อมโทรม เป็นสังคมที่เสื่อมโทรมแล้ว เพราะการที่จะมาตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณนั้นก็ไม่ได้คิดได้ทำกันแล้ว การที่จะมาเอื้อเฟื้อ ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีพระคุณ ของเราครูบาอาจารย์ของเรานั้น ก็ไม่มีอีกแล้ว นี่ก็จึงเรียกว่า เป็นสังคมที่จะต้องมองหาแต่ผลประโยชน์ ทำไปแล้วแล้วฉันจะได้อะไร แบบนี้ถือว่า เป็นสังคมที่เห็นแก่ได้ฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นความคาดหวังของทางสังคมไทยไม่ปรารถนา ที่จะให้เป็นสังคมทอดทิ้ง ผู้สูงวัย ผู้มีพระคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ต้องเอาไปทิ้งไว้บ้านโน้นต้องเอาไปทิ้งไว้บ้านนี้ แต่มีความคาดหวังว่าลูกหลานควรที่จะดูแล ผู้มีพระคุณ แล้วมาปัจจุบัน ถ้าเราสังเกตก็จะเห็นว่า ครอบครัวเนี่ย มักจะเป็นครอบครัวที่เล็กลงเล็กลงทุกที และผลเสียก็มักจะเกิดขึ้นได้ว่า เมื่อเป็นสังคมที่เล็กเนี่ย การเรียนรู้จากการดูแลปู่ย่าตายายดูแลพ่อแม่พ่อแม่ดูแลลูกลูกดูแลหลานเนี่ย การดูแลอย่างเป็นทอดทอดที่ส่งทอดสืบต่อกันมาเช่นนี้มันขาดหายไป การสอนกันด้วยประสบการณ์การดูแลครอบครัวเช่นนี้มันขาดหายไปเมื่อมันขาดช่วง สังคมก็จึงขาด ในการที่จะรับมือที่จะเผชิญกับปัญหาครอบครัว พอต้องเผชิญกับปัญหาครอบครัวต่างๆเนี่ย ก็มักจะละทิ้งกันง่ายเหลือเกิน เมื่อละทิ้งกันง่ายก็กลายไปเป็นปัญหาสังคม ต้องมาตามแก้กันอีกมากมายเสถียรภาพ ของสถาบันครอบครัว ได้เสื่อมลง เมื่อเสื่อมลงแล้ว สังคมก็จะเละเทะแล้ว ดังนั้นเพื่อที่จะแก้โจทย์แก้ปัญหาสังคม และเสถียรภาพครอบครัวที่ย่ำแย่ เราก็จึงมีความคาดหวัง จากทางสังคมโดยเฉพาะพระพุทธศาสนา ก็คาดหวังว่า สังคมไทยจะไม่เป็นสังคมที่ทอดทิ้งผู้สูงวัยผู้มีพระคุณ ให้อยู่ลำพังโดดเดี่ยว เราต้องเข้าไปดูแลเอื้อเฟื้อกัน ฉะนั้นก็จึงขอฝากไว้เป็นข้อคิดในวันพ่อแห่งชาติ ในปีนี้ตามสมควรแก่เวลา ก็คงจะเป็นอุปการะข้อคิดแก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อำนวยอวยพร ให้แก่ผู้เป็นพ่อทุกท่านทุกคน และลูกผู้กตัญญูทั้งหลายทุกท่านทุกคนนั้น ได้เป็นผู้มีปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ที่ประกอบไปด้วยความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้า เจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติสมปรารถนาจงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องธรรมะวันพ่อ โดยพระครูศรีวิรุฬหกิจ วัดอมรคีรี กรุงเทพมหานคร